สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูลุงพลทำอะไร
คือว่าทาง จากบ้าน7:36
มีสามค่ะ
สามคน
มีเด็กตาบอดคน
เกือบไปแล้ว
เขาบอกว่า7:46เนี่ยโอ้ยงานเข้า
ผู้ชายก็บวกหนึ่ง
มีอยู่ในเพจอันเก่าจ้ะหนูบ่ฮู้จักเพราะว่าเพิ่นมีคนมาเข้าทางบัญชีนะจ้ะ
มียูทูบเบอร์คนใหม่
ตัวเขาเป็นอะไรกับเด็กใช่ไหมน้องไอซ์
เป็นผู้ปกครองเลยจ้ะ
เบิดมือเบิดเย็นก็บ่ไปถ่ายตอนนั้นสกปรกอย่างนี้ไหมล่ะ
เอานี่แหละแบบนี้ละเรียวๆเนาะ แบบนี้ละจ้า
อันนี้ นกยูงหลานลุงพล
ค่ะ
อยากมาทำยูทูบเบอร์ แต่จะกลับแล้วครับเนี่ยกลับวันนี้แล้ว
งั้นเดี๋ยวอาทิตย์หน้าหนูก็บินมา
เลยค่ะ ไม่มีเลย ฟังไม่มีใครรู้เลย
ยังหาผัวไม่ได้ หาผัวหน่อยนะครับ
โอ้ยตายแล้ว
เดี๋ยวมีคนเห็นเป็นแสนนะครับเดี๋ยวมีคนโทรมาแน่นอน
ใบสมัครอยู่ กับพ่อกับแม่เขาครับ
ค่ะ
พ่อเป็นคนกรอกใบสมัคร แม่เป็นคน เซ็นอนุญาต อันนี้เป็นคน รับเรื่อง
ค่ะให้น้องใช้แค่หนึ่ง
รับเรื่อง
คืนนี้ผมประกาศเลยนะ
ค่ะ
ผมสายข่าวด้วย
เออ
ให้ใช้แค่เดือนเดียวแล้วต่อมา3 เดือนแล้วยังไม่ใช้เลยค่ะ
น้องนกยูงสัมภาษณ์ลุงพลหน่อยครับ
ค่ะ สัมภาษณ์ว่า ลุงขาวันนี้เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยบ่ค่ะ
ครับ
ป้าโถ คือขับครับ
ไม่เหนื่อยได้ไงครับโซมขนาดนี้ต้องเหนื่อยละครับ
นี่รอมาให้ลุงรอส่งขึ้นรถนะเนี่ย
โอ้
ลุงก็นานนานกว่าจะมา
ธรรมดาเราต้องเฮ็ดเบียกอีหลา
อ่า คือเมยออนร้อนแอแลน
เฮ็ดเบียกกำหนดเวลาบ่ได้เฮ็ดเบียก ทำเรื่อยๆเหนื่อยก็พักเผอิญมันไม่เหนื่อยแล้วก็ทำไปเรื่อยๆเผอิญเราก็พูดแล้วก็ทำเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก มันไม่เหนื่อยก็เลยแต่ทำไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็ การไปทำบุญที่วัด ที่สำนักสงฆ์ภูหลวงเวฬุวันนะครับ เป็นวันแรกนะครับ ที่ลุงพลได้ พาเหล่ายูทูบเบอร์นะครับ พาเหล่ายูทูบเบอร์นะครับ เข้าไปทำบุญนะครับ เพื่อที่จะ ไป วางคานนะครับ วางคานศาลาการประเรียนนะครับ ถ้าเสร็จก็จะเป็นศาลาการประเรียนเนาะ ไปทำวันนี้ก็คือ หลังจากที่นัด ชาวบ้านเกณฑ์ชาวบ้านนะครับ กึ่งแพ กึ่งมีค่าตอบแทนหน่อยนึง เพราะว่างานก่อสร้างเท่าที่รู้กันคือ ค่าแรงมันก็จะสูงหน่อย 400 หรือ 500 แต่เผอิญว่าผมก็มีแนวความคิดว่าอยากให้ชาวบ้านมีส่วนร่วม อยากให้ชุมชนข้างเคียงมีส่วนร่วม ก็เลยได้ ฝากชาวบ้าน บ้านกกตูมบ้างแล้วก็บ้านกกอกบ้างก็ฝากให้ ย่าอาชิให้ผู้ใหญ่ ประกาศแผ่ชาวบ้าน อยากให้ ชาวบ้านมีส่วนร่วมในการสร้างศาลาหลังนี้เพราะว่า ถ้าเราไปจ้างช่างที่อื่นน่ะ ด้วยเหตุที่เราอาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะร่วมสร้างก็คือเข้าใจว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าเกี่ยวข้าว ก็สำหรับคนที่ว่างก็คืออยากให้ไปร่วม เราไม่ได้เน้นว่าต้องไปกันเยอะๆนะครับ ก็อย่างที่เราเห็นวันนี้คือแบบมันไม่พอ ถ้าเราใช้คนปริมาณ 40-50 คนมันเหมือนกับคนไปนั่งรอ
อืม
แบบหรือไม่มีงานทำมันก็เหมือนกับ เราไม่ได้ทำอะไร ผมก็เลย วางแผนไว้ว่า จะใช้คนประมาณ 20 คนต่อวัน
ครับ
คือวันนี้คือต้องการ 20 คนแต่ไปวันนี้ คือวางแผนมาตั้งแต่วันศุกร์แล้วแหละ เสาร์อาทิตย์ ก็ เราก็ไปทำบุญทำอะไรกันแต่วันจันทร์ก็คือนัดให้ช่างมาลงเลย คำว่าช่างก็คือช่างชาวบ้านนั่นแหละอยากให้ชาวบ้าน มีส่วนร่วมแล้วก็มีรายได้ติดไม้ติดมือกลับบ้านบ้างก็ ถ้าไปจ้างช่างที่อื่นซะก็ทำไมไม่จ้างช่างชุมชนบ้างทำไมไม่ให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมบ้างอะไรอย่างเงี้ย ว่าเราคิดต่างจากเขา มันก็เลยเกิดว่าเขาไม่ว่างวันนี้ก็คือชาวบ้านเขาไม่ว่าง หลักๆส่วนใหญ่คือไม่ว่างครับเขายังเกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรอยู่แล้วก็ มันจะมีเรื่องเขาขุดมันสำปะหลังด้วย เพราะว่ามันมีลานมันที่เปิดใหม่เขาว่าวัน ราคามันสำปะหลังตอนนี้2.35 บาท
อืม
เขาเลยเร่งขุดมันกัน เพราะว่าช่วงนี้ มันเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวครับขุดก็ง่ายดินยังไม่แข็ง ขุดง่ายแป๊บเดียวได้ แต่ว่า พรุ่งนี้ก็ ฝากชาวบ้านกกตูมไปบอก คนที่เป็นช่างเป็นอะไรบ้างแหละที่ทางโน้นก็ คือไม่ต้องการเยอะก็คุยกับปรึกษากับพระอาจารย์แล้วว่าเรื่องการวางแบบวางอะไรมันไม่พอ คือแบบที่เราสร้างเนี่ยทำเข้าแบบไม่พอเนี่ยต้องใช้ไม้อัดนี่ตัดพวกนี้ตัดแล้วก็จะเข้าไป
ฮะ
ต้อง คือวางงานไว้ประมาณถ้าได้อย่างวันเนี้ย ไม่เกิน4 วันหรือ5 วันน่าจะเสร็จ
อืม
เฉพาะเทคานนะครับ
ครับ
ส่วนเทพื้น ทำพื้นอ่ะทำพื้นปูนก็หมายถึงว่าทำพื้นปูนเนี่ย ผมต้องการช่างที่เป็นช่างปูนอ่ะไม่เกินวันละ10 คน
ครับ
เพราะว่าการเทซีแพคเนี่ย เราจะเททีเดียวไม่ได้ เทพื้นอ่ะเทพื้นเททีเดียวไม่ได้ต้องทำเป็นส่วนเป็นล็อกเป็นล็อกไป
อืม
คือทำได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นก่อน เราไม่ได้ว่าพรึบทีเดียวไม่ได้เพราะว่าถ้ารถซีแพคมันเข้าไประยะทางมันไกล2 กิโลเมตรกว่าใช่ไหมเข้าไปกว่าจะไปจอดรอจอดอะไรมันไม่มีสถานที่จอดรถ คืออยากจะให้อะไรมัน แบบค่อยๆเป็นค่อยไป
ครับ
ไม่ได้เน้นว่าต้องเสร็จวันนี้พรุ่งนี้ไม่ใช่ เราทำไปเรื่อยๆด้วยความที่เราอยากจะทำบุญจริงๆอยากจะมีส่วนร่วมจริงๆ ก็ได้ปรึกษากับพระอาจารย์แล้วพระอาจารย์ก็บอกว่า ที่แรกว่าจะทำหลังคาแม่ตะเคียนด้วยที่วัด แต่เผอิญพระอาจารย์บอกว่าอาจารย์มีโครงการที่จะขยาย ออกไปด้านข้างอีก ซึ่งพระอาจารย์ได้มีลูกศิษย์ของพระอาจารย์ นำปัจจัยมาให้100,000 บาท อาจารย์ก็เลยใช้เงิน100,000 บาทไปซื้อที่ ข้างวัดข้างศาลาการเปรียญที่เราเห็น ขยับออกที่เป็นสวนกล้วยด้านข้างครับ
อ๋อ
ราคา100,000 บาท อาจารย์ก็ได้ซื้อตรงนั้น อาจารย์ก็บอกว่า อาจารย์มีแนวความคิดว่าจะ ปรับพื้นที่ให้เป็นลานจอดรถ แล้วก็เป็นโรงครัวโรงทานครับ ตรงนั้น ผมก็ได้ปรึกษาอาจารย์อาจารย์บอกว่า อยากจะ ให้ทำพื้นศาลาอย่างเดียว คือวัตถุประสงค์จะทำพื้นศาลาอย่างเดียว ส่วนเงินผ้าป่าที่เป็นจำนวนเงิน800,000 กว่าบาทก็คือ อาจารย์มาว่าถ้าทำพื้นศาลาเสร็จปุ๊บ เหลืองบเท่าไหร่ อาจารย์อยากให้มาทำที่ วัดที่บ้าน
อืม
คือที่เราข้ามสะพานไปอยู่ซ้ายมือ ซึ่งผมเคย ให้ยูทูบเบอร์ไปไลฟ์ดูแล้วว่าหลังคาที่มันรั่วซึม ก็ อาจารย์มีแนวคิดว่าอยากให้ผม มาทำตรงนี้ด้วยถ้ามันเหลือ จากผ้าป่าตรงเนี้ย800,000 กว่าบาทเนี่ย ใช้ทำเสร็จเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ เพราะว่าผมบอกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ผมจะต้องเบิกออกมาให้หมดคือทำบุญให้หมด เพราะว่า FC เขาต้องการทำบุญ
ครับ
แม้กระทั่ง เงิน9 บาท 19 บาท 20 บาทที่เขาทำกันมา99 บาท109 บาทที่เขาทำกัน100 200หรือว่า1,000 2,000หรือหมื่นอะไรเงี้ย ก็เลยอยากจะ ให้บรรลุ วัตถุประสงค์คือ